แม่ค้าดีใจจนเป็นลม 2 รอบ ถูกหวย 6 ล้าน แจกปลาทั้งตลาด ตาเข้าฝัน 3 คืนติด บอกเลขตรงๆ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ได้รับแจ้งความจากนางศรีนวลคงทรัพย์ อายุ หกสิบสอง ปี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ ได้รับเงินรางวัล 6 ล้านบาท พร้อมนำลอตเตอรี่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มาเป็นหลักฐานนางศรีนวลกล่าวว่าตนมีอาชีพขายปลาน้ำจืดและมะม่วงที่ตลาดนัดหลังโรงเรียนวังจันทร์วิทยา อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ขณะที่กำลังขายของอยู่นั้น เมื่อรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ถึงกับดีใจจนเป็นลมไปสองรอบ ก่อนจะตั้งสติได้ จึงแจกปลาที่ขายให้กับชาวบ้านและแม่ค้าในตลาดไปทั้งหมด แล้วเก็บร้านเดินทางมาแจ้งความนางศรีนวลกล่าวต่ออีกว่า โดยเลขที่ตนซื้อนั้นคือ ห้าเก้าเจ็ด เนื่องจากมีตามาเข้าฝัน แล้วบอกให้ซื้อเลข ห้าเก้าเจ็ด โดยมาเข้าฝันติดต่อกันถึง สาม คืน จึงนำเลขดังกล่าวไปซื้อ ซึ่งเหลือเพียงหนึ่งใบ ดีใจมาก หลังขึ้นรางวัลเตรียมนำเงินไปทำบุญ และเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวต่อไป ด้านเจ้าของร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเปิดเผยว่า นอกจากนางศรีนวลแม่ค้าปลาที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว ยังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ซื้อแบ่งไปก่อนหนึ่งใบ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด